เดี๋ยวพามาชมวรพจน์นะครับ เอาพี่รถเป็นไรรถพี่เสียเหรอ พี่รถพี่เสียเหรอ
ใจอ่ะไม่ใจ
รถพี่เสียเหรอ
ขายมาได้ตังค์
บ
คนดูเป็นล้าน
อย ត្រូវអាបយត្រូវអ៊ំពួក
คนดูเป็นล้าน
ឈឺអី
อ้าว รุ่นนี้เขาถ่ายข้าวไม่ออกด้วยเหรอพี่
ข้าวมันเม็ดมันใหญ่เม็ดข้าวโพดนะ
อ๋อแม่มันใหญ่โดนน้ำใช่ไหมพี่
เนี่ยก็ใส่ท็อปวันครับ
อ๋อเขาใส่ท็อปวันโดนน้ำแล้วเม็ดมันบวม
55 25 ใช่ มันบวมครับมันเลยไม่ออก
โอ้
นี่มาจากช่องไหนเนี่ย ถ้าน้อง
เรื่อง
เป็นยูทูบเบอร์หรือเป็น TikToker บอก
เรื่อง เรื่องเกี่ยวไม่มีตินะครับ รุ่นนี้
ใช่ไหม
ถ่ายข้าวก็แบบนี้นะครับโกยบ้างอะไรบ้าง
รู้ใจ
เกี่ยวคล่องเกี่ยวไว เกี่ยวทันใจต้องวรพจน์
ใจต้องวรพจน์การช่าง ไหนเอาคอม้าโทษหน่อยลูก
แต่ถ่ายข้าวก็ นี่
มันติดไอ้ได้มานั่งข้างบนแล้วข้าวมันแน่นไง
โกยบ้างอะไรบ้างครับ
มันนั่งข้างบนแล้วมันเกลี่ยจนแน่นเลยอ่ะ
พอดีโดนข้าวเปียกนะครับ
យកបាត់ផ្សាយជនងើយទៅจะเลิกไว้ดับตางไหม
พอดีบูทมันขึ้นเราเร่งเครื่องแรงด้วยบูทมันติดปุ๊บ มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับโกยออกก่อนโกยกระเพาะก่อน